แว่นซื้อออนไลน์ดีกว่าแว่นตัดยังไง แว่นซื้อออนไลน์ ข้อดีคือ คุณไม่ต้องวัดสายตา คุณไม่ต้องออกจากบ้าน คุณไม่ต้องไปรับแว่นเอง ทุกอย่างเขาจะมาส่งให้คุณถึงหน้าบ้าน แล้วข้อดีของแว่นตัดคืออะไร ข้อดีของแว่นตัดก็คือ คุณได้ตรวจวัดสายตาตามปัญหาสายตาที่คุณเป็น คุณได้เลือกกรอบได้ลองใส่สินค้าจริง คุณก็จะได้รู้ว่าแว่นอันนั้นพอดี หรือหลวมไปสำหรับคุณ และคุณไม่ต้องมารอเสี่ยงว่าแว่นที่ได้มันจะตรงปกกับที่คุณต้องการหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแว่นตัดกับแว่นซื้อออนไลน์ มีความดีที่ต่างกัน แว่นซื้อออนไลน์ ใส่พอได้ แต่จะให้ดีเท่าแว่นตัดเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้เอาดวงตาคู่รักของคุณไปให้เขาตรวจ ซึ่งแว่นตัด คุณได้ตรวจสายตา คุณได้แว่นที่ตรงกับปัญหาสายตา และทุกอาการที่คุณเป็น ก็จะดีขึ้นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นการตัดแว่น ถ้าคุณสั่งแว่นออนไลน์ คุณต้องมานั่งลุ้นว่าจะใส่ได้ไหม แต่ถ้าซื้อสักสามอันแล้วมันเกิดพลาดทั้งสามอัน อันละสองสามร้อยคุณก็หมดเงินไปเท่าไหร่แล้ว และที่สำคัญคุณยังต้องเสียค่าส่งอีก แต่นี้คุณสละเวลาหาเวลาว่างมาตรวจที่ร้าน สั่งตัดแว่น แว่นเสร็จ ก็รอรับได้เลย ไม่ต้องเสียค่าส่ง สะดวกสบาย แว่นมีปัญหาคุณก็มีการดูแลหลังการขาย มีบัตรรับประกันให้ น็อตหลุด แว่นหลวม ปรับแต่งทรง ล้างแว่น ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปหาร้านที่ไหน เพราะคุณตัดที่นี่เราดูแลทุกอย่างฟรี ยังไงก็สะดวกกว่าแว่นซื้อออนไลน์แน่นอน ยอมเสียสละเวลาวันหยุดสักวันหนึ่งเพื่อมาวัดสายตา และแก้อาการปัญหาสายตาให้มันจบในวันเดียว หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่ม แล้วเจอกันที่หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่ครับ